เดี๋ยวทีนี้ผมจะมาจัดทำสวนป่ามะขามสักชุดหนึ่งนะจะใช้สักเจ็ดลำนะครับสองสี่ห้านะครับแล้วก็ตัวนี้สองลำเจ็ดลำจะแยก จะแยก จะลำบากนิดนึงทิ้งมานานจัด นะครับ มัดรวมไว้ก่อน เชือกฟาง มัดไว้ก่อน มือใหม่เนาะยังไม่เคย เรื่องเรื่องคือเอาไว้สูงไปนะครับแล้วก็ไม่ได้แยก
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยครับ กับช่องบุญส่งสไตล์นะครับ คลิปนี้ก็ มาอยู่ที่ เจ้าต้นมะขามนะครับ อีกเช่นเคยนะครับก็คลิปนี้ พอดีมะขามผม เพาะเมล็ดไว้นะครับเพาะทิ้งไว้เลยนะครับใส่กระถางอย่างนี้ไว้นะครับ ทีนี้ก็ปล่อยยาวไป ให้เขาโตไปเรื่อยๆนะจนลืมไปเลยนะครับ มีทั้งหมดนี่ ตัวนี้หก สามหกเจ็ดแปด นะครับ จนลืมไปเลยจนยาวไปแล้วนะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาจัด ทำสวนป่ามะขามสักชุดหนึ่งนะจะใช้สักเจ็ดลำนะครับ สองสี่ห้านะครับแล้วก็ตัวนี้อีกสองลำนะ เจ็ดลำนะตัวเล็กนี่ก็ไม่เอานะครับ ก็เดี๋ยวไปใส่ กระถาง ชั่วคราวก่อนนะครับเป็นกระถาง เอาสักเจ็ดลำนะครับ ตาม ที่เขาฮิตๆกันนะครับก็คือเลขมงคลเนาะเลขคี่นะครับ ผมจะใช้สักเจ็ดลำนะครับ เอาใส่ในนี้ไว้ก่อนนะ เลี้ยงไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะ มันจะรอดหรือเปล่าเนาะก็ เดี๋ยวจะแยกนะ จะแยก นี้นะแยกออกนะครับ ก็เดี๋ยวเรียง เรียงลำดับต้น เนาะ ต้นใหญ่ต้นเล็กอะไรก็ว่ากันไปเนาะ โอเคเล็กๆก็จะเอาไว้ข้างๆครับใหญ่ก็จะไว้กลางๆเนาะ โอเคครับเดี๋ยวไปชมพร้อมกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมใส่ดิน ดินถุงนะครับ ดินใบข้ามปูนะ ใส่ไปให้เต็มเลย เป็นอย่างนี้ก่อน นี่ผมก็จะแยก ต้นใหญ่ อันนี้ก็ถือว่าใหญ่เนาะ อันนี้ ไว้ก่อนก็อาจจะเอาต้นใหญ่ไว้กลางนะครับ ผมจะแยก จะแยก จะลำบากนิดนึงทิ้งไปนานจัด ต้องรีดกระถางเลย อึ๊บ ปุ่มแตกกลัวมันตายด้วยแหละ ตรงนี้แตกแล้ว ลงไปในรูกระถางพลาสติกเนี่ย เอาไม่ออก นี่พันกัน ผมจะไว้กลางๆนี้นะครับ เดี๋ยวจัดเรียงก่อน หนึ่งต้น ต้น สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอเค อ่ะเดี๋ยวเราก็จะลุ้นกันเนาะ จะรอดให้ จะรอดให้ผมไหมนะครับ ทำเขาแตกขนาดนี้ สาม เปลี่ยนก่อนนะครับ ไปตัวนี้มัน ตื้นไปเนาะตื้นไปเดี๋ยวผมใส่เป็นกระถาง ปกติธรรมดานี้ไว้ก่อนนะครับ ก็ง่าย ของการจัดเนาะ โอเค โอเคเอาต้นใหญ่ ใส่กลางเลย สองสี่ห้า หก เล็กก็จะไว้ริมนะ เดี๋ยวผมจะหาอะไรมัดอย่างนี้ไว้ก่อนนะครับ มัดรวมมันไว้ก่อน เชือกฟาง มัดไว้ก่อน จะใช้ดิน ใส่ลงไปอีกครับ ผมรวบไว้ ประมาณนี้ก่อนเนาะใช้กระถางใหญ่นิดนึง เดี๋ยวให้มันฟื้นตัว อีกทีหนึ่งครับ ค่อยมาจัดการ อ่ะ เดี๋ยวรวบไว้ประมาณนี้ก่อนครับ อยู่ลักษณะนี้ เอาเล็มๆปลายๆออกสักหน่อยนะครับ โอเคครับผม รดน้ำให้ชุ่มเลย ก็เดี๋ยวดูกัน เดี๋ยวอัปเดตให้ชมอีกครั้งนะครับ ว่ารอดไม่รอดนะครับ ถ้าต้นไหนตายก็ เดี๋ยวจะ มาบอกอีกทีครับ อ่ะมือใหม่เนาะ ยังไม่เคย <laughs> คือเรื่องของเรื่องคือเอาไว้สูงกันไปนะครับ แล้วก็ไม่ได้แยก อ่าเป็นกระถางก็กระถางมันเนาะ มันก็เลยลำบากนิดหนึ่งตุ่มมันเลยแตกโอเคครับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามไปด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ